หนูดีมันด้วยจ้า
กำลังหิวอยู่พอดีเลยเนี่ย นี่ป้าอาร์ตมีขนมอยู่สามชิ้นนะเนี่ย แกะกินเลยดีกว่ากำลังหิว
ป๊าป๊าทำอะไร
เอ้ามามีน้องนายป้าหิวสิเนี่ยกำลังจะแกะขนมกินเนี่ยไง
อุ้ยน่ากินจังเลยป๊าป๊า
อ๋อกินด้วยกันไหมล่ะ
อุ้ยกำลังอยากกินอยู่พอดีใช่ไหมน้องนายใช่ค่ะ
เออนี่ไงสามชิ้นพอดีเลยของมามีป๊าป๊าแล้วก็น้องนาย
ใช่แล้วกินเลยกินเลยกินเลย โอ้โหน่ากินมากเลยน้องนาย นี่ของป๊าป๊า
อืม
อุ้ยนี่ของพี่นาย
อร่อย
อืมอร่อยมากเลยป๊าป๊า มันเปรี้ยวๆนะเนี่ย
อุ้ยมันไม่ดีได้หนมนี่นะ มันยังเยอะดีกว่ามันไม่ตา
อะไรครับ
รู้จักดีได้หนมด้วย
อืมขุนเขาเนี่ยมันหมดแล้วว่ะเมื่อกี้ป๊าป๊าชิ้นหนึ่งหมามีชิ้นหนึ่งพี่นายก็ชิ้นหนึ่งมันหมดแล้วครับ
เอาคุณ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวป๊า
ใช่แล้ว
เดี๋ยวป๊าป๊าพาไปซื้อใหม่เนาะมามีเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยววันหลังนะวันหลังพรุ่งนี้พรุ่งนี้
มันมันเลยครับ
เอา มามี น้อยใจหรือเปล่าวะ
ไม่หรอกมั้งป๊าป๊าแค่ไม่ได้กินขนมเอง ทำอะไรกันพ่อกับลูก
นี่กำลังคุยกันอยู่เลยมามีว่าอยากกินไอติมเนี่ย
โอ้ยเนี่ยป๊าป๊านี่ป๊าป๊าไอติม
โอ้น่ากินจังเลยอ่ะ
อุ้ย ป๊าป๊าพูดถึงก็ไอติมมาเลยนะเนี่ยแต่มันมีแท่งเดียวนะป๊า
เอาทำยังไงล่ะ
เอาก็แบ่งกันกินไง
โอ้ยน้องนายงั้นแบ่งกันกินแล้วกันเนาะ
นี่
ปะกินเยอะแล้วป้า
อ่าพี่นายกินเลยครับ
อุ้ยเดี๋ยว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 มามี
อะไรป๊าป๊า
แบ่งขุนเขาด้วยสิเดี๋ยวขุนเขาก็งอนอีกหรอก
อ๋อถ้างั้นป๊าลองไปปลุกลูกดูนะ
ขุนเขาขุนเขาครับ ขุนเขากินไอติมไหมขุนเขา นี่ ไม่ตื่นอ่ะมามี น้องนายป๊าป๊าปลุกขุนเขาแล้วก็ไม่ตื่นอ่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูจะปลุกเขาเองป้าป้า เขาเขาตื่นแกไอติมไหมเขา ไอติมไอติม ไอติม
โอ้ยป๊าไม่ต้องปลุกลูกหรอกสงสัยจะไม่ตื่นหรอกเนี่ย
ไอติม
อืมนั่นน่ะสิไป
นะเรากินเลยดีกว่า
เรากินกันสามคนก็แล้วกันถ้างั้น
ใช่แล้วเพราะเดี๋ยวถ้าถ้ารอขุนเขาตื่นไอติมละลายพอดี
โอ้นั่นน่ะสิไป
อ่ะพี่นายกินเลยครับ
อืม
กัดเลยครับกัดเลยโอ้โหอร่อยไหมอามีถือให้
อร่อย
อืมอืม อืมอร่อยไหม
กินที่ อืมอร่อยเนาะพี่นายเนาะ
ใช่
รสเผือกนี่อร่อยจริงๆเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยใกล้จะหมดแล้วคำสุดท้ายให้หมามีกินก็แล้วกัน
โอเค อืม
มันไม่ใช่อะไรอ่ะ มันไม่ตัดดูจริงด้วยจี มันไม่ตัดตัวจริงด้วยเลยตับ
โอ้
นั่นไง เกิดเรื่องอีกแล้วมามี
นั่นน่ะสิเนี่ยเรากินไอติมหมดแล้วอะแล้วคุณเขาก็ไม่ได้กินด้วยอะ
ขุนเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยขุนเขา
โอ้ย
ขุนเขาครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าป้าพาไปซื้อใหม่เอาไหม อุ้ย
แม่บอกว่าวันนี้หนูไม่อยากกินแล้ว
โอ้ยคุณเขา
อุ้ย
อุ้ยวันนี้ต้องงอนแน่เลยป๊าเพราะว่ามันเป็นไอติมรสเผือกที่ขุนเขาชอบเลยอะ
โอ้โหมามีนี่ป้าป้าบอกแล้วให้แบ่งขุนเขากินด้วย
แบ่งยังไงมันก็ละลายสิ
แม่บอกป้าไม่อยากกินแล้ว ไม่ได้หนูยันว่าเป็นดาวจีน หรือว่าหรือว่ายังไม่รู้ว่าแม่แต่บาเยียนที่ว่ามันไม่จะไหลเรามาเจียน
เนี่ยมามี ดูวิกผมที่ป้าป้าซื้อมาสิ
มันทำไมมันพังแบบนี้ล่ะป๊า
พังหมดเลยอะสงสัยอีเหมียวมันเอาไปเล่นแน่เลยมามี
ใช่มันชอบคาบอะไรไปเล่นแบบนี้แหละมันสงสัยมันนึกว่าของเล่นแน่เลยดูดิ
โอ้ดูสิ
ฝุ่นเต็มเลยโอ้โหย
โอ้อุตส่าห์เก็บมันมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆดูสิ
เออรู้งี้เราไม่น่าเก็บมันมาเลี้ยงเลยนะป๊าป๊า
นั่นน่ะสิไม่น่าเก็บมาเลี้ยงเลยอะ
อืม
นั่นไงเจ็บตาบาเยียจินด้วย ตีจินด้วย มันไม่จับเรามาเยอะตีจินด้วยไม่เยอะเจียวเมื่อน่าอยากมีขนมที่ไม่เป็นเรา ป้าพี่หมีมีอะไรบ้างในตัว
เอาเอาเอาขุนเขาขุนเขาโอ้ยจะไปไหนเนี่ยเปิดประตู
มาไม่ไม่มาไม่ไม่รักหนูแล้ว
โอ้ยมามีไม่รักหนูแล้วหนูทำไมพูดอย่างนี้ล่ะครับ
บอกว่า
ทำทำไมหนูบอกว่ามามีไม่รักหนู
บอกว่ามามีไม่มาขนมหนู
โอ้ยเพราะว่ามามีไม่แบ่งขนมหนู ก็ขนมมันมีแค่สามชิ้นแล้วตอนนั้นขุนเขาไม่อยู่ไงครับ
เจ้าหมาไม่ต้องมาเหมือนดาวเจียหมูด้วย
โอ้ยที่ขุนเขาไม่ได้กินไอติมก็เพราะว่าขุนเขานอนหลับไง ขุนเขาขุนเขาจะหนีออกจากบ้านแบบนี้ไม่ได้นะครับรู้ไหมลูก
มามีมีจดหมายส่งมา
จดหมายอะไรพี่นาย
ตอนนั้นหนูหนู หนู หนูนั่งกับของเขาอยู่ทีนี้หนูเห็นเขาวาดรูปแล้วก็พูดไปด้วยว่า
อ๋อขุนเขาวาดรูปครอบครัวป๊าป๊า
อันนี้คือขุนเขาขุนเขาขุนเขาเบื่อ
อันนี้ขุนเขา อันนี้มามีสิใช่ไหม
อืม
ใช่อันนี้หนู
อันนี้พี่นายอันนี้ป๊าป๊า
อ๋อขุนเขาขุนเขาไม่ต้องเสียใจไปนะลูกเอาอย่างนี้เดี๋ยวมามีพี่นายป๊าป๊าจะพาไปกินไอติมดีไหม
ดี
เออเดี๋ยวเราจะไปกินไอติมกันเลยหนูไม่ต้องเสียใจนะ
โอเค
ไม่แบบว่าหนู
มามีป๊าป๊ารักหนูนะเข้าใจไหม
ใช่
อืม นี่ไงขุนเขาตอนเกิดนี่เห็นไหม นี่ไงมามีป๊าป๊านี่มามีป๊าป๊ามามีคลอดหนูออกมาใช่ขุนเขาไหมครับ
ใช่ ใช่
เอ้ยนี่ไง ใครบอกว่าขุนเขาเก็บมาเลี้ยงไม่ได้เก็บขุนเขามาเลี้ยงนะครับเข้าใจไหมลูก
เจ๊อันนี้หนูน่าแบบนี้นะ
อืม ขอบคุณครับอืม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จำไว้นะคะพ่อแม่รักลูกทุกคนเท่ากันและเป็นพี่น้องก็ต้องยังไงคะพี่นาย
เท่ากัน รักกัน
รักกันนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทางนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย